ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนค่ะเขมรท้าทายระบบแม่ทัพใหญ่เด็ดขาดลงพื้นที่แล้วค่ะลั่นถ้าล้ำมาโดนแน่นอนสั่งอนุมัติใช้แก๊สน้ำตาถ้ายังไม่สงบค่ะ เขมรท้าทายระบบค่ะเจอของจริงแม่ทัพใหญ่เด็ดขาดลงพื้นที่บัญชาการจุดเกิดเหตุเองลั่นถ้าล้ำมาโดนแน่นอนสั่งอนุมัติใช้แก๊สน้ำตาถ้ายังไม่สงบค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชาค่ะขอให้ย้ายราษฎรกัมพูชาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนที่บุกรุกพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะโดยให้ดำเนินการย้ายออกจากพื้นที่ของไทยทันทีหากไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะและล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะมีรายงานว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้โพสต์ Facebook รายละเอียดหนังสือที่นายอมเรียเตยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชาส่งถึงนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วโดยมีรายละเอียดว่าขอความร่วมมือแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียเมนเจยค่ะและจังหวัดสระแก้วประเทศไทยเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วทางเราได้รับหนังสือจากท่านผู้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอโอจรูนจังหวัดบันเตียเมนเจยกัมพูชาซึ่งติดกับอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วไทยเรียบร้อยแล้วนั้นขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการชายแดนการวัดเขตแดนและการกำหนดแนวเขตแดนซึ่งเป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทยและคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ของทั้งสองประเทศก็คือกัมพูชาและไทยให้เป็นไปตามบันทึกความเข้าใจระหว่างกันทั้งสองประเทศว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สองพัน ค่ะซึ่งการดำเนินการฝ่ายเดียวซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยและได้รับประโยชน์จากพื้นที่ถือเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเจตนารมณ์การประชุมวิสามัญของคณะกรรมการเขตแดนทั่วไปกัมพูชาไทยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประเทศมาเลเซียตลอดจนเจตนารมณ์ของการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคทหารนะคะระหว่างสองประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะด้วยความเคารพอย่างเต็มที่ต่อข้อตกลงความร่วมมือด้านพรมแดน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตลอดจนกฎหมายระหว่างประเทศและความตกลงระหว่างสองประเทศเกี่ยวกับกิจการชายแดนขอให้ท่านรักษาสถานการณ์ชายแดนและสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในปัจจุบันไว้และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ จี บี ซี และ เจ บี ซี ซึ่งเป็นกลไกที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาผมหวังว่า ปัญหาข้างต้นจะได้รับการแก้ไขอย่างดีและสันติโดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศในการประชุม จี บี ซี และ เจ บี ซี ในอนาคตอันใกล้นี้จึงเรียนมาเพื่อทราบขอแสดงความนับถืออย่างสูงนะในขณะที่ชายแดนบ้านหนองจานวันนี้ค่ะก็เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นค่ะเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีทหารกัมพูชาได้นำชาวบ้านเขมรพร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือค่ะยังคงเดินหน้าขับไล่ทหารไทยและใช้วาจายั่วยุและหยาบคายประท้วงคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศตามคำสั่งของทหารกัมพูชาค่ะต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีค่ะทหารเขมรนำชาวบ้านชุดใหม่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะเข้ามาเติมในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเพื่อประท้วงค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศของฝ่ายไทยและขับไล่ทหารไทยด้วยค่ะแล้วล่าสุดค่ะก็มีรายงานด่วนเข้ามานะบอกว่าพลโทอมฤตบุญสุยาค่ะแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะได้ลงพื้นที่บ้านหนองจานค่ะแล้วก็กล่าวถึงชาวกัมพูชาที่มาตะโกนโวยวายอยู่ที่แนวรั้วลวดหนามบ้านหนองจานว่าชาวกัมพูชาต้องการยั่วยุเพื่อให้ทหารปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนำคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลดังนั้นเราต้องไม่หลงกลตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วชาวกัมพูชาอยากจะโชว์หรืออยากทำอะไรก็ทำไปแต่ถ้าข้ามมาคุณโดนแน่นอนนะคะ
เราไปประชุม จี บี ซี ต่อซึ่งที่ที่ผมเรียนขั้นต้นแล้วไงว่าเราดูเขามาอยู่ในเกมเราไม่อยู่อยู่ในเกมของเขานะครับซึ่งซึ่งทางผู้นำผู้นำกัมพูชาเองพยายามจะให้ นานาชาติมาปิดล้อมเรา แต่เราถ้าเราไปทำอะไรที่ไม่รู้ วิธีการของเขา เราก็
ขณะเดียวกันค่ะก็มีข่าวหลุดสะพัดออกมานะบอกว่ากฎอัยการศึกมีผลแล้วค่ะแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่บ้านหนองจานเตรียมอนุมัติใช้แก๊สน้ำตาถ้าม็อบเขมรยังไม่สงบค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรอย่าห้าวค่ะกองกำลังบูรพาเอาจริงส่งกำลังรบปราบจลาจลรักษาอธิปไตยไทยไล่เขมรป่วนพ้นชายแดนค่ะ เขมรอย่าห้าวค่ะกองกำลังบูรพาเอาจริงส่งกำลังรบปราบจลาจลจากตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วค่ะเข้ารักษาการในพื้นที่รักษาอธิปไตยไทยไล่เขมรป่วนพ้นชายแดนค่ะ จากกรณีสถานการณ์บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งชาวกัมพูชาได้รวมตัวกันกดดันทหารไทยประท้วงป้ายแจ้งเตือนให้ออกจากพื้นที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยของนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าสระแก้วค่ะโดยชาวกัมพูชาประกอบด้วยผู้หญิงผู้ชายนะเข้ากดดันทหารไทยค่ะที่อยู่แนวหน้าโดยมีวัยรุ่นชาวกัมพูชาใช้ท่อนไม้เป็นอาวุธขนาดประมาณสองเมตรค่ะในขณะที่ทหารกัมพูชายืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังพร้อมถ่ายคลิปวิดีโอค่ะทั้งนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าขณะเกิดเหตุค่ะพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งอยู่ระหว่างการตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการของกองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วค่ะจากนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งได้ชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะจังหวัดสระแก้วร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการติดป้ายประกาศให้ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนย้ายออกจากพื้นที่ลุกล้ำบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะอันเป็นพื้นที่ฝั่งประเทศไทยต่อมาเช้าวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมวลชนชาวกัมพูชาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้เคลื่อนเข้ามาชุมนุมประท้วงใกล้หลักเขตแดนที่ สี่สิบหก กองกำลังบูรพาโดยกองกำลังเฉพาะกิจที่ สิบสอง ได้เข้าตรวจสอบและจัดกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์พร้อมประสานผู้บังคับกองพลน้อยราบที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะให้จัดกำลังฝ่ายกัมพูชาควบคุมประชาชนฝั่งตนเองเพื่อไม่ให้เกิดการยั่วยุหรือความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนค่ะปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วค่ะโดยฝ่ายไทยได้จัดกำลังควบคุมฝูงชนจากตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเข้ารักษาการในพื้นที่ค่ะเพื่อความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนค่ะกองกำลังบูรพาขอยืนยันว่าจะดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยแห่งชาติและไม่ยินยอมให้มีการลุกล้ำอาณาเขตพร้อมทั้งจะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนบริเวณแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะขณะที่รัฐบาลกัมพูชาค่ะได้ออกแถลงการว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีค่ะจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรพาแห่งดินแดนของชาติโดยแถลงการของกัมพูชามีเนื้อหานะคะระบุว่าโฆษกรัฐบาลกัมพูชาค่ะขอแจ้งให้สาธารณชนทราบว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของท่านฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนด้วยวิธีการทุกวิถีทางค่ะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านซวงและเปรยจันทร์ตำบลโอเบรชอนอำเภอโอสรอฟนะจังหวัดบันเตียเบนเจอหรือบันทายมีชัยค่ะซึ่งฝ่ายไทยได้ดำเนินการฝ่ายเดียวตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่และได้รับประโยชน์มาเป็นเวลานานรัฐบาลกัมพูชาได้ดำเนินการอย่างแข็งขันโดยใช้กลไกที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อประท้วงฝ่ายไทยและแจ้งให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องทราบนะผ่านช่องทางทางการทูตทุกช่องทางตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะซึ่งรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศได้ยื่นหนังสือแสดงเจตจำนงทางการทูตต่อกระทรวงการต่างประเทศของไทยจำนวนสามฉบับและได้นำเสนอประเด็นดังกล่าวในเวทีต่างๆและต่อองค์กรระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาติเป็นต้นพร้อมกันนี้กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศได้จัดการเยี่ยมชมและตรวจสอบด้วยตนเองโดยมีนักการทูตหน่วยงานสหประชาชาติในกัมพูชาและองค์กรพัฒนา เอกชนต่างๆนะเข้าร่วมณหมู่บ้านสวงและเปรยจันทร์และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะด้วยอาวุธในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะนอกจากนี้มีการประชุมพิเศษครั้งหนึ่งของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทยและคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคกัมพูชาไทยสี่คณะในอดีตโดยฝ่ายกัมพูชาหารือกันเป็นหลักในประเด็นการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนสำนักงานปลัดกระทรวงกิจการชายแดนได้ออกหนังสือรับรองทางการทูตสามฉบับในนามของคณะกรรมการชายแดนร่วมถึงคู่เจรจาของไทยค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่จังหวัดบันเตียเมียนเจยค่ะได้ส่งหนังสือประท้วงจำนวนสองฉบับถึงเจ้าหน้าที่จังหวัดสระแก้วของประเทศไทยในเวลาเดียวกันค่ะสถาบันต่างๆนะของรัฐบาลกัมพูชาเช่นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาก็ได้ทำงานร่วมกับพันธมิตรนะโดยขอให้มีการแทรกแซงทันทีในการดำเนินการฝ่ายเดียวค่ะฝ่ายไทยส่งรายงานพิเศษเรื่องสิทธิในการมีที่อยู่อาศัยที่เพียงพอสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชน สิบ คณะและสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอิสระอื่นๆค่ะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหารือในการประชุมกับผู้นำต่างประเทศที่สำคัญทุกครั้งโดยเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติวิธีตามความตกลงอนุสัญญาสนธิสัญญาและกฎหมายระหว่างประเทศเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างการเยือนการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาค่ะณเมืองเทียนจินประเทศจีนนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นหารือกับพณท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนพณท่านหวังอี้นะคะประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองประชาชนจีนพณท่านอันโตนิโอกูเตเรสค่ะเลขาธิการสหประชาชาติและพณท่านอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนหมุนเวียนประธานาธิบดีก็ได้ร้องขอให้มีการแทรกแซงเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามการหยุดยิงอย่างมีประสิทธิผลและสมบูรณ์โดยจำเป็นต้องมีกลไกการตรวจสอบจากบุคคลที่สามแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติตามกฎหมายระหว่างประเทศและหยุดยั้งการขยายเขตพื้นที่ขัดแย้งการใช้การยึดครองทางทหารที่ผิดกฎหมายและการขับไล่พลเรือนออกจากพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นเวลานานเพื่อป้องกันการกระทำที่ยั่วยุและหลีกเลี่ยงความเสี่ยงร้ายแรงที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งด้วยอาวุธและการเผชิญหน้าที่เป็นอันตรายอีกครั้งค่ะในขณะที่สมเด็จมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาค่ะและประธานสภาสูงสุดแห่งราชอาณาจักรกัมพูชายังได้ใช้กลไกทางการทูตอย่างแข็งขันในการประชุมกับผู้นำต่างประเทศทุกครั้งเพื่อหาทางออกโดยสันติตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาค่ะโฆษกรัฐบาลกัมพูชาขอแจ้งให้สาธารณชนทราบว่าการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นภารกิจสำคัญลำดับแรกของรัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของพรรคประชาชนกัมพูชาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตรัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซนนะคะยังคงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพซึ่งเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานของประเทศชาติและประชาชนค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ